สบายด
สวัสดีครับ
ี
พ่อใหญ่สัมฤทธิ์รักต่างวัย
มินตาสาวลาวรักต่างวัยค่ะ
ครับ มาเฮ็ดแนวกินแลงกันนะครับ
มาหยังเฮ็ดหยัง
กินเที่ยงแล้วละเที่ยงแล้วแลงนะครับ
โตมาหยังนี่
ได้เป็ดมาครับสามร้อยห้าสิบบาท
ความจริงไปอันเฮ็ดอ่าก้อยว่าซั่นเดะเฮ็ดลาบเนาะ
เมื่อนี้ผมมา
ตำจน
คิดอยากพวกประเภทลาบ ประเภทลาบประเภทก้อยก็เลยมาคั่วข้าวคั่วนะครับเห็นข้าวคั่วเบิดตัวนี้ก็เลยมาคั่วข้าวคั่วตำเองเลยนะครับ
อ่า
ก็นะ ใส่กระปุกไว้เรียบร้อยนะครับเต็มปุกเลยนี่
อืม
ปุกข้าวคั่ว
บัดนี้ไปตลาด
บาดนี้เออค่อยสิไปซื้ออัน ก้อยมาก้อยว่าซั่นเด้ ซื้อเนื้อมาจากร้อยว่าซั่นความ คิด บาดนี้ไปเห็นแม่ค้าเขียนป้ายไว้หยุดวันที่
ยี่สิบสองยี่สิบสาม
ยี่สิบสองยี่สิบสามพะนะ เออ รอรอไปหาเจ้านั่น ไปซื้อกบไปปนซะบ่ว่าซั่นเด้
อืม
ไปเห็นเป็ดอยู่สองตัวนะครับเพิ่นขายตัวละสามร้อยแปดสิบนั่นละเพิ่นก็เลยว่า ลดให้สามร้อยห้าสิบก็เอาว่าซั่นเด้เอามาตัวหนึ่งครับ
อืม
ตำข้าวคั่วแล้วมันต้องได้กินลาบผมจะลาบจักหน่อย อันนี้จะได้กินฮอดมื้ออื่นพุ่นนี้นี่
ลาบเป็ด แม่น
นะครับ อ่ะมาลุยกันเลย
เพิ่น เพิ่นว่ากินลาบเป็ดน่ะมันบ่ดี
เป็นหยังสิบ่ดีมันแซ่บหลายเตี่ย ฮะ
มันเถียงกัน
โอ้ยบ่นอยู่เฮียนเจ้าของ
<laughs> มันเถียงกันดุ
มันบ่แม่นพี่น้องมายาม อันนั้นเอ่อที่ที่ว่านั่นที่ว่าบ่อยากให้กินก็คือเป็นพี่น้องมายาม
อ่ะ อ๋อ แม่น
อันนี้ลาบเป็ดเทพเด้เนี่ย
เป็ดเทพบ่
มันบ่แม่นเป็ดแก้บเป็ดที่มันเถียงกันก็คือเป็ดอ่า
เป็ดกาบเนาะ
เป็ดกาบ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 เป็ดไรทงน่ะไข่
แม่นเป็ดกาบนะ
ไข่แล้วบ่หัวหัวซ่า
อืม
อันนี้เป็ดเทพ
อ่ะพี่น้องเฮามาเบิ่งพ่อใหญ่สัมฤทธิ์เฮ็ดเมนูลาบเป็ด
ปาดหนักนี่ <laughs> หนักนี่เนี่ย ว่ามันสองโลพุ่นนี่นี่ โอ้หนักหนักหนัก
สิมาอันเอาขนออกบ่
มาล่นล่นล่นเอาขนน้อยมันออกครับ ล่นเอาขนน้อยมันออกเพิ่นอ่ะเพิ่นลกลกแล้วบ่บ่บ่ล่น
อืม
ลกขนล่นปีกเพิ่นว่า
มึงดู ตัวใหญ่เนาะ
ใหญ่ใหญ่เป็ดเทพเด้
ใหญ่อยู่เดะ เป็ดเทพได้กินเป็ดเทพพร้อมพู้นนะ
เป็ดเทพเป็ดเทพ
ป๊า ดโธ่
ตัวละสามสามร้อยห้าสิบ
ถ้าได้ อ่า ถ้าได้ตัวตัวเป็นๆที่มาเฮ็ดอัน
โอ้
แปลงเป็ดหั้นน่ะเนาะเลือดแปลงหั้นนะ
กันนั่นเด้เลือดมันก็ได้คันเฮ็ดเป็น
อันนั้นมันเป็นก้อนแล้วเดะเลือด
เฮ้ยเป็นควันจั่งใดตะไคร้มาตีเจ้าเคยอันนั้นบ่
บ่ เออข้อยบ่เคยเฮ็ด
เอ้า วิธีเฮ็ดให้เลือดมันเซาเป็นก้อนน่ะ เอาใบตะไคร้มาย่องย่องย่องเอ้ย
บ่ อืม เจ้าบ่เฮ็ดบ่ซั้นน่ะ
ข้อยเฮ็ดบ่เป็นเลือดแปลงนะ
<laughs>
มีแต่ข้อยสิอั่น
ซื้อกินเอาบ่
เอาใส่อั่น ลาบข้อยนี่ล่ะ
อ๋อ เดี๋ยวเรามาเบิ่งขั้นตอนต่อไปนะคะ บัดนี้เราก็มา
อ่ะ ลกขนล้นปีกเรียบร้อย มา คั่วนะครับ
<laughs> ทั้งอันทั้งกินทั้งครัว <laughs> ปีกเพิ่นจะหมุนหมุนอันหักหลังเนาะ
หืม แม่น
อืม
ปีกมันจะมาก ไว้แต่ปิ้งหรือไว้แต่ต้มเนาะ
ต้มเอาก็ได้
จะจะบ่คั่วเบิดนะครับ
เอาไว้มื้ออื่นกินแหน่
แล้วขาเอาไว้จะปิ้งกัน อื้อหือ
มื้อหน้าอันผักสลัดใหญ่น่ะหาซื้อเป็ดแบบนี้เอามาปิ้งพันเป็ด
พันเป็ดบ่
แม่น รอผักสลัดใหญ่ก่อน
<laughs> หลังปีใหม่
แม่นหลังปีใหม่ก่อนเนาะ
บ่บ่ได้กินดูดอก
แม่น กินดูมันบ่ได้เดะ <laughs>
เงินเงินบ่ทันมันบ่ บ่
กินดูบ่ได้เดะ
<laughs>
เงินบ่ทันเนี่ย เบิ่งตูดใหญ่ใหญ่นะตูดเนาะ
เสียบเสียบดิด
ฮะเซฟลิดบ่มื้อนี้
เสียบดิดมื้อนี้
เออมื้อนี้เป็นเซฟลิดเหรอ
อันทั้งเมืองลาวเขาเจ้า ปิ้งเขาเจ้าจะ ปิ้งเป็นตอนจังซี่เหรอครับนี่เป็นตอนแบบนี้
แม่นตัดเป็นตอนแบบจั่งซี้นี่ล่ะ
องององ
อยู่ร้านอันปิ้งเป็ดหั้นนะ
อืม
เพิ่นจะตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นตอนเนาะ อืม
หึ
อืม
หม้องใดล่ะ
เมื่อกี้เจ้าบ่ผ่าก่อน
หือ
ผ่าท้องหั้นน่ะ อ๋อเจ้าตัดแบบนั้นบ่ อ๋อรีเอา
แม่น เคยเฮ็ดแบบเคยเฮ็ดแบบนี้บ่เจ้า
บ่ข้อยต้องผ่าผ่าท้องก่อน
บ่บ่
อืมรีแบบนี้เอาเนาะ
<laughs>
เออ แล้วก็ส่วนกระดูกเอาไปต้มซดน้ำ
แม่นเดี๋ยวกระดูกมันไปต้ม หม้อกับข้าง ข้างหม้อไว้แล้ว
ยังบ่ทันไปเอาอันหัวซีไข่เทื่อ
จังค่อยมาใส่มัน
อืม มื้อนี้เพิ่นว่าเป็นเชฟพุ่นใดเชฟฤทธิ์ว่าซั่น
ยังเด้เจ้าพาแบบนี้หรือหรือหรือพาแบบนี้
<laughs> ผ่าท้อง
พาแบบนี้เลย
แม่น
อืม
ไปผ่าท้องเลย
คนละสูตรเนาะ
คนละสูตร
เจ้าเคยเห็นคนคั่วแบบนี้บ่เนี่ย
บ่หาก็เห็นนี่แหละ
ผมยังเห็นข่อย
เออ
นี่เด้ตัวนี้ก็จะไปสับๆไปต้มเนี่ย
อ๋อเจ้าจะสับอันนั้นไปต้มก่อนบ่
อือหือ แม่นจะ ต้ม
อุ้ยท้องร้องแล้วบัดนี้
อืม นี่ก็จะเอาหนัง หนังมันมาซอยใส่ลาบ ตำนี่ก็เหลือแหล่แล้วนี่
แม่น บ่แม่นคือจั่งเพิ่นซื้อมาส่ำใดกินหมดคาบเดียวเลยบ่
โอ้ย มันก็เอาทำท้องเจ้าของอ่ะ อันนี้ก็แค่ทำปากนึง
อืม
แค่ทำปากนี่ก็กิน
แม่น
กินทำอิ่ม
ตัด ตูด
โอ้โหมันมาก
ตูดบักใหญ่ๆเนาะ
มันมัน
อืม
อันนี้เอานั่นออก
เออหม้องนั้นน่ะมันตัวที่มันเหม็นน่ะ
ตรงนี้ <laughs> แม่น
มันมีกลิ่น
ผู้บ่รู้จัก
ตัดให้มันเบิดเด้
ผู้ผู้
นี่ๆๆๆๆยังบ่ทันหมดเป็นก้อนเป็นก้อนเนี่ยอันนี้นี่แหละก้อนอันนี้นี่แหละมันเหม็นน่ะโอ๊ย
อ๋อนี่บ่ อืมผู้ผู้บ่รู้จักก็บ่ออก
แม่นตัดให้มันอันออกเบิดเลยสีขาวๆหั้นน่ะ
แต่ว่าถ้าเขาเจ้า ปิ้งขายเขาเจ้าบ่ออกเด้มันค่อยใหญ่
โอ๊ย โอ๊ยมันกินแล้วมันอันรู้สึกว่ามัน ถ้าถูกมันเสียความรู้สึกมันบ่แซ่บเลย มันคาวเนาะ อันนี้ยังบ่ทันเบิดนี่เจ้าตัดบ่บ่อันนั้นซ้ำ มันขาวๆเอออันนั้นล่ะ
อืม
มันมีกลิ่นข้อยเคยอันกินเทื่อหนึ่งมันถูกนั่นล่ะ <laughs> กินเป็นบ่แซ่บเลยบัดนี้ <laughs> ตัดตอนน้อยแหน่
เนาะ
เออ ผ่าดูบักใหญ่ๆเนาะ อืม เอาไปใส่หม้อเลยเอาระวังเหี่ย
มันมัน
มันอยู่บ่
นี่มัน มัน
เดี๋ยวค่อยจะไปซิกเข่าก่อน
โอเค
ทีนี้ก็ขั้นตอนฟักแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
โอ้โห เนื้อมันสิใส่ซ้ำนี่ล่ะเบิ่งดูมาเบิ่ง
อืม
ต้มอยู่เครื่องหม้ออันนี้จะจงไว้นะครับต้มเนื้อกงหนึ่ง
อืม
อ่าขาขาสองขานี่แล้วก็สองปีก
อืม
อันนี้ห้าได้ปิ้งหรือว่าลาบอีกก็ได้นะครับ
ลาบอีกก็ได้
ตัวนี้จะไว้ถ้าอ้อมก็ได้ อันนี้เป็นเครื่องในเป็นเครื่องในเป็นหยังมันเนี่ยเป็นหนัง
อู้เหลือแหล่แล้วอันนี้ตอนตอนหนึ่งก็พอแล้วล่ะอันนี้
เป็นหนังนี่มาใส่ลาบ เลือดนี่จะเฮ็ดอ่ำอ
อืม
ืมต้มอยู่ในหม้ออันนี้จะลาบซ้ำนี่เอาเครื่องเครื่องมันหลาย
แม่น
แต่ว่าหนังนี่ค่อยสิขัวตั้งหากเด้
แม่น
ค่อยต้องขัวเอามันมันออกเด้
อันนี้ตูดเนาะ
หืม
นี่
อ๋อตัวนี้ตัวนี้จะตัดทิ้ง
เจ้าคือบ่ตัดออก อืม
จะตัดทิ้งนี่เด้แนวทิ้ง
อืมอันนี้ตูดมัน
อืม
อันนี้จะมาซอยๆแล้วก็มาฟัก
ซอยซอยแล้วก็ฟัก
อืม
อืม ฟักสีนมันแล้วก็จังค่อยจะ ไป อันซอยหนัง
แม่น
ซอยหนังซอยไตซอยหยัง
อืม ได้หลาย
เจ้าจะกินลาบตับบ่จะจะกินต้มตับบ่
บ่บ่ต้มเอาใส่นี่ล่ะ
นี่มีมีตับนี่เอาเอาใส่ใส่นี่เนาะ
อืมเอาใส่นี่
ที่จริงมันจะมีบีนี่บีเพิ่นก็ไว้ให้เด้
แม่นเอาเอาออกไว้บ่ต้องให้มันแตก
เอา บีนี่คือเพิ่นเอาไว้แต่มาท่าหัวท่าหยังทุ่มทุ่มสิกีนะ
อืม ลาบ
เอิ้นว่าหัวทาบี
เอาให้ให้มันขมๆได้ก็แซ่บคือกันเด้
<laughs> อยากใส่ขมบ่
อืม
คน ถนัดสองข้างมันได้เปรียบหมู่
ข้อยก็สิ เอาทั้งสองข้างเลยข้อยก็สิเรียนอยู่ดอก <laughs> หิวข้าวแล้วก็เลยมากินหมูกระทันแทนก่อนเนาะ
ต้องฟักนี่นะครับถ้าจะไปเครื่องบดก็มี ยังบ่บด
บดบดบ่คักส่ำเราฟักเด้
พอแล้วตามนี้
โอเค
จวดจัดอ่ะ
เบิ่งขั้นตอนต่อไปของเราบัดนี้
มา จะมาซอย มาซอยเอ่อ นี่อ่ะ โอ้มี
ซอยตับก่อนเนาะ
อ่า
ไตเนาะ
ใส่นี่ใส่ต้มวะเหรอ อยากใส่ลาบหรือใส่ต้ม
ใส่ต้มก็ได้
ใส่ต้มอ่ะ
เอาไปต้มแบบนั้นเลย ตูดมันเออตัดมันตูดมันออก
อืมจุด
นี่มันขี้มีขี้พร้อม ขี้ออกหมด อืม
อันนี้จะซอย ซอยใส่เอาไปคั่วใส่ลาบ โอ้ยหนังใหญ่ๆนี่ คักดี นี่หนัง
อืม คือ
ใบมะกรูดนี่ต้องที่ไปเก็บมาอีกอยู่ เดี๋ยวมาทอด เข้ากันดีที่สุดคือทอดใบมะกรูด
อืม
กับบักพริกแห้งบักพริกแห้งยังอยู่เนาะ
พริกแห้งย่างหน่อยนึง
อืมจะมาทอดทอดพริกแห้งครับทอดใบมะกรูดกินครับเข้ากันคักปานยัง ถ้าเฮาสิซื้อ เขาเจ้าขายหกสิบเนาะ
ลาบเป็ดบ่
แม่น
แม่น
ครับ แต่ว่า จะมั่นใจบ่ว่ามันเป็นเป็ดอัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าราคามันน่ะ
<laughs>
เป็ดมันแพงกว่า
หายาก
อืมมันแพงมันแพงกว่าไก่
กว่าเราสิได้กินมันก็โดนๆเดะ
หนังนี่ต้อยตอนใหญ่ๆ มันสิสร้างสีสัน
อันนี้เราก็มา คั่วแล้วแล้ว อันนี้ มาซอยผัก
ซอยหอม
ซอยผักหอม จะเริ่มต้นที่มาปรุงเครื่องแล้วเนาะ แม่นบ่
จัดใจ ปรุงเลย
อันนี้มีเลือดตอนเลือดเนาะ
จวดจวด เลือดเดี๋ยวค่อยจะ
อืม
มี
อันนี้เจ้าใส่บ่ผักเจ้านี่
ใส่แล้วใส่แล้ว เอาอันนี้ผักอัน อันนี้เตะผักหอมยังนี่หอมชีลาว
ผักชีลาวเอาไปใส่หั่นก็ได้
โอเคอันนี้เรียบร้อยแล้ว เอามะนาวมาเนี่ย มา
มาปรุงเครื่องบัดนี้
อ่ะ นาวลงไป
ใส่มะนาว
เอาลงไปสักสองอันก่อน
สิบ่ยิ้มเปื่อยๆบ่กินนะ
เดี๋ยว
<laughs> ตาส้มตาหวานบ่
มะนาว
อืม
มะพริก มะพริกนี่ใส่มะพริกอ่าดิบซอยลงไปแล้ว อันนี้จะ
เอาพริกดิบ
บ่บ่ใส่เผ็ด เกินไปเพราะว่าเนี่ยเขาเขาจะมากิน
เบิ่งดูบ่ใส่เผ็ดเกินไป
กับเนี่ย เออนะ
<laughs> ผงชูรสใส่หลายแซ่บหลายบ่
ผงชูรสใส่ลงไปเลย อ่ะ
อืม
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว
บ่มีพิธีรีตอง นี่ข้าวคั่วใส่ลงไปหลายเติบนะครับ
ใส่หลายแซ่บหลายอันนี้ก็ได้
อันนี้ใส่ลงไปได้หลาย
อ่า
ทำให้มันหอมนะครับ สามอย่างละอ่ะ ใส่น้ำปลา
ใส่น้ำปลา
น้ำปลาเข้าไปจะ บวงหนึ่ง แต่ว่าลาบหมูเราจะมาใส่น้ำปลา ไทยคั่ว <laughs> อันนี้สายันเอามาสู่กินนะครับ
ต้องน้ำปลาร้าไทยครัวสิบ่
ไทยคั่ว นัวจนหยดสุดท้าย
บ่
ลองซ้ำนี่ก่อนเดี๋ยวมันจะเข้มมันเอาขึ้นบ่ได้
อ่า
คนก่อนนะครับหอม
อันนี้คนก่อน
หอมนี่เอาไว้ใส่ที่หลัง
อ่า
ที่จริงหอมกับข้าวคั่วนี่ใส่ที่หลังนะครับในการคนคนก่อยคนลาบ
บ่
โอ้ย
คือตอนใหญ่แท้
เครื่องมัน อืม มัน
กุ๊กพ่อใหญ่สำริดนี่
มีละมัน สูตรของฉันเอง มันยังค่อยคุยติดคำเขามันค่อย
บ่
น่าอ่ะมาชิมดูก่อน
เป็นจังไร
เอาไปเททิม
<laughs> เอาไปเทไป อ่าเบิ่งกุกนะกุกลิดมื้อนี้ <laughs> เบิ่งดู ป้าโถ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 
เป็นยังไง
ขายซ้ำเท่าใดนี่
โอ้ ร้อยคันว่าขายนี่ร้อยหนึ่งค่อยกุบปรับรถเนี่ย
ต้องโอ้แล้วบ่ ขอท่าแล้วบ่บัดนี้
บ่ต้องมีใส่เที่ยที่สอง
บ่ ไปอันเบิ่งหมอนั่นดู ขอชิมก่อน มาเบิ่งมาเบิ่ง อืมต้ม
พอละ
โอเคแล้วเนาะ
โอเคละ
ปิดแก๊ส
พวกล่ะผัก
โอ้
ผักที่มันจะขาดบ่ได้คือ
ผักหยัง
พริกพริกทอดกับใบมะกรูดทอด
ใบมะกรูด
ทอดกรอบนะครับโอ้เข้ากันมับ
อืมกรอบๆอยู่บ่
โอ้ นี่เริ่มใส่นี่ก่อน
เด็ดใส่เลย โอเค
ตักได้ เรียบร้อยครับ ตัวนี้เป็นอ่ำนะครับใส่เลือด ตัวนี้บ่ใส่เลือด ตัวนี้เป็นต้มนะครับ ต้มเป็ดอันนี้เป็นอ่าผัก ใบมะกรูดทอดกับบักพริก แห้งแล้วก็ตัวนี้เป็นผักสดนะครับ ผักสด โอ้คักๆเด้อาหารของเฮามื้อนี้นะครับ โอ้ย ลาบเป็ดนะครับ
แม่น
เมนูของแซ่บเลยล่ะครับมื้อนี้
โดนๆกินเทื่อนึงพี่น้อง
ฝีมือกุ๊กลิศนะครับ
<laughs>
ยังบ่ทันได้นี่เดี๋ยวจะมากินข้าวน้ำกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้การทำลาบเป็ดของพ่อใหญ่สำริดนะครับทายบเบิดทุกขั้นตอนดอกรวบรัดตัดตอนนะครับ
แม่น แม่น แม่น
หิวแล้วมามามาครับพี่น้องของแสบอยู่ตรงหน้าเราแล้ว
แม่น
มากินน้ำกันครับผม
เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะคลิปนี้
ครับ
เจอกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง
สวัสดีครับ
สบายดี